สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ เอ้าตื่นมาในห้องสำนักงานตัวเอง
Myra?
ไม่ล่ะ
I'll be out here for you, and someone else will be in there for you.
ฉันจะอยู่ เคียงข้างคุณนะ อ๋อฉันอยู่ข้างนอกนี้
Kidman.
แต่ว่าจะมีคนในนั้น ที่คุณรู้จักด้วยคิดแมนเธอรู้เรื่องไหมล่ะ
She knew about Myra.
ฉันสามารถทำให้มันเงียบได้นะถ้านายฉันเข้าไป เสียงใครวะนั่นน่ะ
Shit.
โถ่เอ้ย สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer ครับเกมที่ทุกท่านกำลังชมก็คือ The Evil Within ภาค 2 ใน part ที่ 5 กันแล้วนะผม เรียบร้อยนะผม ขีดกากบาททิ้งไปละ
A giant red X. Now that's art.
กากบาทตัวใหญ่เหรอ นั่นแหละศิลปะที่แท้จริงเหรอ
What is this?
นี่อะไรเนี่ย เอาแล้วกระจกหายไปไหนอะ
Where's the mirror?
แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> มาอยู่ในห้องเราได้เนี่ย เฮ้ยนั่นมันตุ๊กตาของลูกเราป่ะเนี่ย อุ้ยอะไรอะ เอาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวอะไรน่ะ เฮ้ยเจี๊ยแล้วไม่ได้เอาหู เอา อะไรกันเนี่ย ที่นี่ คือที่ไหนอะ
Where is this place?
เฮ้ยเอา
Welcome, Seeker.
ขอต้อนรับผู้แสวงหา ถ้าเจ้ามาหาคำตอบแล้วก็ข้าอยู่
You have come for answers.
นี่เพื่อช่วยเจ้า
I'm here to help. Who?
อีบอก
What was that?
<laughs> ลืมภาษาอีสานละว่าจังไหนนี่อีหยังวะนั่นน่ะ <laughs> แค่นี้ผมก็กวนตีนเล่นๆนะผมไม่รู้ภาษาอีสานนะผมแค่ไปดูการ์ตูนโอ้ยอะไรวะเนี่ยผมแค่ไปดูการ์ตูนแลงโก้เวอร์ชันอีสานมา <laughs> แล้วมันแบบมันติดมา <laughs> แต่ก็จำไม่ได้ทุกประโยคนะผม
Oh, shit.
เวรเอ้ย
Looks like they were burned alive.
ดูเหมือนจะถูกเผาทั้งเป็นนะ ตัดตรงนี้นะผมมาถึงตรงนี้นะ เฮ้ย มันจะมีเรื่องอันนี้ ไม่มีเว้ยแล้วมาขึ้นไอคอนนั้นทำไมเนี่ย โอ้มีขวดอย่างงี้ <laughs> แล้วรู้สึกลางไม่ดีแล้วสิ
Need a crank handle to turn it.
โถ่เอ้ยต้องเอาแฉลกเต้าตัวหมุนอะ นี่ไง โอ้มีนี่ด้วย
Looks like I can use this.
เหมือนจะใช้นี่ได้นะ โอเคดึงง่ายจังเอาเว้ย กลไกทำงาน โอ้เสียงอย่างนี้อย่าบอกนะว่า โอ้นั่นไง โอ้ยไม่ทัน นี่เลย มา อุ้ยโถยไม่โดน ล้มล้มล้มแล้วก็ทืบ อ้าวปืนมาซะงั้น จะมีเหลืออีกนะเนี่ยช่างหัว โอ้ยทำไมช้าจัง ทำไมมันไม่เล็งให้เนี่ย อะไรกัน
You must go deep to find what you seek.
เจ้าต้องลงลึกลงไปจนกว่าจะเจอสิ่งที่เจ้าแสวงหา
Rise again.
มีแต่การผุดมาใหม่นั้นทำให้เจ้าอะไรวะอันนี้แปลไม่ถูก อะไรเนี่ยเอ้า เหมือนเมื่อกี้จะแปลว่ามีแต่ต้องลงเข้าไปลึกเท่านั้นเจ้าถึงจะผุดขึ้นมาใหม่ได้อย่างนี้เหรอ อู้อีกอะ
You lost
เจ้าสูญเสียทุกสิ่งใครพูดกับเราวะเนี่ย
Your failure to regain
ความล้มเหลวของเจ้า
which led to despair.
จะนำไปสู่ความสิ้นหวังและความสิ้นหวังนั้นจะนำไปสู่การทำลายตัวเอง เฮ้ยมีคนยืนอยู่ป่ะเนี่ย เอ้ยเอาอะไรสั่นเนี่ย ตอนนี้เจ้าอยู่จุดตกต่ำของตัวเองเอาโหตกจริงด้วยเว้ย อุ้ยโอ้โหเหมือนตอนลูบิกเลย แต่ทำไมครั้งนี้ดูเหมือนลึกกว่าเนี่ย เจ็บตัวด้วย
Believe your wife.
พ่อไม่เชื่อในเมียของตัวเอง พ่อปฏิเสธที่จะมองเห็น เป็นความผิดของพ่อโอ้เสียงลิลลี่ลูกเรา พ่อคือความเหลว
Your daughter is lost because of you.
ลูกสาว ของ คุณตาย
You couldn't
ของคุณ
save
เสียไปเพราะ คุณช่วยลูกตัวเองไม่ได้
You hold the key to easing your torment.
คุณถือกุญแจที่จะลบล้างความเจ็บปวดตัวเอง และผมสามารถนำทางคุณไป สู่ล็อกนั่นได้แกเป็นใคร
Who are you? What do you want with me?
แกต้องการอะไรจากฉัน บ้านเก่าแล้วนี่
Change your
คุณเปลี่ยนอดีตตัวเองไม่ได้
You can only embrace
คุณทำได้แค่โอบกอดมันเท่านั้นลูกเราดิ
Toward it.
เดินเข้าไปสิ
Avoid it.
อย่าหลีกหนีนะ นั่นมัน
Is that Lily?
ลิลลี่เหรออุ้ยโอ้โหไม่ใช่แล้วมึงเนี่ยโอ้โห อุ้ยเอา อุ้ยมือใครอ่ะ โอ้โห มาเป็นโกสไรเดอร์เลยแต่ว่า ไอ้นี่มีเนื้อหนัง อุ้ยโอ้โห ไม่ร้อนเหรอนั่นนะ เอา ตอนนี้ผมมาไหนเนี่ย ไอตัวนี้นะผมเราต้องยิงตอนที่มันยังไม่มีไฟออกมานะผม พอมันตอนมันมีไฟอ่ะมันจะอึด <laughs> ยิงไม่เข้านี่แหละ แต่ลูกธนูยิงก็ได้นะตอนมันมีไฟอยู่ โอ้โหวิ่งเร็วมาก เรียบร้อยตายหนึ่งแล้ว โอเคเรียบร้อย เอ้ยตายยังตายยังกระทืบ อีกตัวนึงอะ โอ้ยบ้าเอ้ยโอ้ไม่ทันไม่ทันโอ้ยแย่แล้วโอ้ ลูกเสาลูกเสา อุ้ยบ้ายิงจะเดียวมาหายนะ วิ่งช้าไม่ใช่เหรอ เอ้าเก็บกระสุนเลยมาเนี่ย เรียบร้อยโอเคเลือดมันเหลือน้อยอยู่แล้วแหละ
Stefano defied
สเตฟานโน
me, became a thorn in my side.
หักหลังผม
A thorn
บัลลังก์ที่คุณทำลายไปนั้นคุณจะได้รับรางวัลอย่างแสนงาม
you will be rewarded.
Stefano.
สเตฟานโนเหรอไอหมอนี่รู้จักเจ้านั่นเหรอเนี่ย สรุปง่ายๆคือสเตฟานโนหักหลังมันนะผม แล้วมันขอบคุณเราเรื่องที่กำจัดสเตฟานโนให้นะผม นี่กระจกโอเค โอเค กลไกอะไรเนี่ย มันถึงเปิดทางให้เนี่ย โอ้โหอะไรนั่นนะ ดูเหมือนจะมีเหลืองนะเนี่ย ชักปืนไว้ก่อนเลย โอ้มีศพนอนเกยอยู่ตรงนี้นอนเกยอยู่ตรงนี้ด้วย
Sebastian Castellanos,
เซบาสเตียนคาสเตรโนส
you've finally come.
ในที่สุดคุณก็มาถึงแล้วสินะ
I've been waiting for you.
ผมรอคอยคุณมาโดยตลอดเลย
Who the hell are you?
แกเป็นใครอ่ะ
My followers call me
ผู้ติดตามผมเรียก ผมว่าหลวงพ่อเทียวดอร์
Father Theodore. I hope that you will call me that too,
ผมหวังว่าคุณ เองก็เรียกผมด้วยอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะสหาย
friend.
เปิดตัวอย่างอลังการ กางเขนแปลกประหลาด
Another lunatic with a god complex, huh?
มากเลย ก็แค่พวกสติพีอีกตัวหนึ่งสินะ เนี่ย
I already killed one of you today.
วันนี้ฉันฆ่าหนึ่งในพวกแกไปแล้วนะ
Of course you did.
ก็แง่สิ
That is how you deal with every challenge in your life.
นั่นแหละวิธีที่ คุณแก้ปัญหาในชีวิตของคุณสินะ
Through brute force and intimidation.
ใช้ความรุนแรง
And look where it has led
และดูสิว่าความรุนแรงนั้นมาพาคุณไปที่ไหนล่ะ
you. Into a hell of your own making.
สู่นรกที่คุณสร้างขึ้นมาเอง
Lower your weapon.
วางอาวุธลงซะ
Use your mind instead of your fists for once.
ใช้ ความคิดของคุณแทนที่ใช้หมัดสักครั้งหนึ่งสิกูใช้ ปืน
We have the same goal, Sebastian.
<laughs> เรามีเป้าหมายเหมือนกันนะเซบาสเตียนเรา ช่วยเหลือกันและกันได้
We can help each other. Join me.
ร่วมกับเราสิ
You will be reunited with your daughter.
คุณจะได้พบกับลูกสาวคุณอีก
And I will have the power of the core.
และผมก็จะได้พลังแห่งแกนกลางมา
I already know who has Lily.
ผมรู้แล้วว่าใครจับตัวลิลลี่ไปใช่
Yes.
และไมล่า
And Myra won't give her up so easily.
คงไม่ยอม มอบ ลูกสาวคุณกลับไปเฉยเสียอะไรนะ
Where are they?
พวกเขาอยู่ไหนอ่ะ
I wish that I could tell you,
ก็อยากบอก เหมือนกันนะแต่ตัวคุณนั้นยังไม่พร้อมหรอก
but you are not ready. You must be folded into my flock before I can share that knowledge.
คุณต้องเข้าร่วมกับเราก่อนป่ะถึง
I said tell me where she is!
จะเรียนรู้ นั่น บอกมาซะเธออยู่ไหน
Accept my invitation.
ยอมรับข้อเสนอของผม สิ
I can lead you away from your own darkness.
การเชิญชวน ของผม ผมสามารถพาคุณออกจากความมืดมิดของคุณ ได้นะ
I can lead you to Lily.
แล้วผมพาคุณไปหาลิลลี่ได้ด้วย
Sorry,
โทษทีนะ
I'm not a follower.
ไม่ใช่พวกธรรมะธรรมโมอะไรนั้น หรอก
So be it.
งั้นก็ตามใจ เอาชิบหายนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าไอ้ตัว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้า
You have so much pain
คุณมีความเจ็บปวดอยู่ใน
the events of the past haunt your every.
ใจเยอะเหลือเกินนะ เหตุการณ์จากอดีตหลอนหลอนคุณทุกวินาที
I showed you the path here.
ผมจะ แสดงเส้นทางให้คุณเห็น
You must learn that I am here to help.
แล้ว เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าผมมานี่เพื่อช่วยคุณ
Return to me willingly.
แล้วกลับมาหาผมอย่าง เต็มอกเต็มใจ
Then we can assume our natural
แล้วเราจะได้ทำตามหน้าที่ของตน
Not as adversaries, but as allies.
ไม่ใช่ศัตรูแต่ในฐานะผู้พ้อง อันนี้มั่วนะผมเมื่อกี้
Farewell for now,
ลาขาดกันตอนนี้แล้วกันนะเซบาสเตียน
Sebastian.
โอ้โห <laughs> มีไฟมีเลือดมาอีกโอ้ เยอะเหลือเกิน เสียงปืนแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้เสียงปืนไม่ใช่เหรอทำไม นั่นไงเสียงปืนข้างนอกแล้วลิลลี่มาไงเนี่ย เอาไปไหนอ่ะเอามีคนอยู่ตรงนั้นด้วย
Wait!
เดี๋ยวก่อน เอาหายไปแล้วอ๋อภาพหลอน
Look who finally woke up. About time.
ไหนสุดก็ตื่นทีนะ
I could use a little help here.
ช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ย
You know how to use a gun, right?
รู้วิธีใช้ปืนใช่ไหมเอาปืนมาดินั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวสาดให้ดู โอ้โหโจทย์เพียบเลย
Take that side. Keep shooting until they're dead or we run out of ammo.
จากการ ฝั่งนู้นนะ ยิงจนกว่าพวกมันจะตายไม่งั้นกระสุนเราหมดแน่
What the hell is going on here?
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไร ขึ้นเนี่ย
We can talk later.
ค่อยคุยกันทีหลัง
Just focus on staying alive.
โฟกัสเรื่องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน โอ้โอ้อย่านะอย่า
Hey!
นะ
Give me a hand over here, would ya?
ช่วยหน่อย เฮ้ยกระทืบกระทืบเอามันตายแล้วนี่วะ
Looks like you've done this before.
Too many times to count.
ดูเหมือนเคย เจอมาก่อนแล้วเนี่ย <laughs> เยอะเกินกว่าที่จะนับได้อีก
Grab some supplies while you can. I can hear more coming.
หาของไปนะ
All right,
ฉัน รู้สึกว่ามันจะมากันอีกโอ
but I'm getting some answers when this is all over.
เค ผมต้องการคำตอบนะหลังจากเรื่องนี้จบแล้วอ่ะ
Eat lead, you ugly son of a bitch!
เอากระสุนไม่แดงซะอีเวน ล้มเหรอล้มกัน
Aim for the head!
ส้นตีนพิทักษ์โลก
Take less ammo!
ต้องช่วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาตาย
Check the back. I can hear more on the way.
ใช้ข้างหลังรู้สึกผู้มันมาทางนั้นนะ แล้วเจ้าฮิวเลือดได้ไหมเนี่ยเราฮิวเลือดให้เจ้าเหมือนโจเซฟได้ไหมเนี่ย ก็เหมือนไม่โดนว่าอีก เอาล้มเหรอล้มล้มล้มก็เอาถูกไว้ไม่ทัน
Not so bad yourself.
คุณเองก็ไม่เร็วเหมือนกันนี่
Shit! They're everywhere!
โถ่มากันไม่หยุดเลย
Don't let them gang up on you.
อย่าให้มันลุมคุณได้นะ โอ้ยบ้ามาไอ้เจ๊หัวขาวมา หรือเปล่าเนี่ย เสียงตัวไหนกันเนี่ย เออยิงไปโอเคขอบคุณมาก ไปอย่างกระสุนนี่นะ
Hey, what the hell is that noise?
เออ เสียงน้ำตัวอะไรอ่ะเวน เอ้ยระไว้ดีนะ
Watch out!
ตัวอะไรมาตัวอะไรมา ไอ้กิ้งก่ามา
Oh, what are these things?
ตัวบ้าอะไรเนี่ย
Matter, just kill him.
ไม่สำคัญหรอกฆ่าพวกมันซะ ใส่หน่อยกันมีเยอะละ
I think that's the last of them.
ฉันว่าหมดแล้วล่ะ โอเค
Come on, we gotta keep moving.
มา เราต้องไปกันต่อนะทางนี้ จะให้เราดันไหม
Thanks. Don't know if I could have done that on my own.
ขอบใจนะ ไม่รู้ว่าจะ เอาตัวรอดได้ตัวเองด้วยได้เปล่านะฉันเอ็นนาดอะไรวะ
I'm Esmeralda Torres. Sebastian.
ชื่ออะไรเซบาสเตียนสินะฉันรู้นะ
<laughs> I know.
เมื่อกี้เขาชื่ออะไรนะ
It looks like we got him for now. We should make a move before more show up.
นี่ไปก่อนที่มันจะโผล่มาอีกดีกว่า
How did I wind up here?
แล้วผมมาอยู่ นี่ได้ไงเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย
And who are you?
No time for 20 questions.
อ๋อแถวเลส
My safe house isn't too far.
โทษทีนะค่อยคุยกัน ทีหลังไปที่
We can talk on the way there.
safe house ก่อน
Come on.
เดินไปคุยไปก็ได้มา เหอะ
Take whatever you need inside. I'll be out here.
มีของฝ่ายข้างในนะ
Try to stay quiet. There might be more of those things.
เงียบๆเขา ล่ะ อาจจะมีพวกมัน เยอะ
You could at least tell me how you know my name.
พวกมันอีก บอกหน่อยได้ไหม รู้ชื่อผมได้ไงคิดมันบอกให้ช่วย
Kidman told me to keep an eye out for you.
Kidman?
ดูแลคุณอะคิด แมนเหรอ
She said she would try to get your help if the plan went to shit,
ก็ เขาบอกว่าจะหา ทาง
and here you are, so...
ช่วยเหลือให้คุณอีกก็นี่ไงความช่วยเหลือ
Wait, I'm lost.
เดี๋ยวนะผมสงสัยละแผนอะไรเนี่ย
What plan?
Getting Lily out of here,
ก็พาเดลี่ออก ไปไง
and then taking Mobius down for good.
แล้วก็ จัดการปิดฉากโมเบียสอย่างถาวร
Wait a second.
เมื่อกี้ผีเสื้อมาไงเนี่ยเวทเดี๋ยวก่อนนะอะไรเหรอ
What is it?
Shit.
Let me guess.
เวทเอ้ย ให้ ทายนะ
The way back to your safe house?
ทางกลับเข้า safe house คุณใช่ไหมอาจจะมีทางอื่นก็
There might be another way.
ได้นะมาเหอะ ขอปืนได้ไหมอ่ะ
Wait, hold on.
เดี๋ยวก่อนนะแผนคุณเหรอ
Your plan.
คิดแม่ ไม่เห็นบอกอะไร
Kidman didn't say anything about that.
เลยนี่
Yeah, well, I'm sure she wasn't able to debrief you on that in front of everybody.
ก็แง่ สิ จะบอกแผนโต้ๆต่อหน้าทุกคนได้ไงเรา
Over here!
ทางนี้
One of us has got a lift while the other one crawls through.
ต้องมีคนยกอีกคนหนึ่งคานผ่านไป
Got it. I'll just...
เข้าใจละเดี๋ยวคุณ
Get under!
เข้าไปซะโอ้โห
Whoa, you all right?
โอเค ไหวแน่นะให้ผม
Get your ass through before I drop it on your head!
ช่วยไหมรีบ คลานผ่านเถอะหน้าอีกก็ปล่อยใส่หัวแล้ว
Okay, I've got it.
โอเค โอเคผมรับไปละข
Thanks.
อบใจนะ เยสเคสาวแก่งด้วย
You need a break after that, old man?
อยากพักหน่อย ไหม
Come on.
ไม่เอา หน้าฉันไม่ได้แก่
I'm not that old.
ขนาดนั้นซะหน่อย
So you're telling me Kidman had a plan to take out Mobius all this time?
คุณบอกว่าคิด แมนมีแผนที่จะจัดการโมเบียสมาโดยตลอดเหรอ
Actually, it was your wife's plan.
จริงๆ แผนเมียคุณมากกว่านะเดี๋ยวนะไมล่าเหรอ
Wait, Myra? So that's why she's here.
อ๋อถึงว่าเธออยู่นี่ เธอ ทำงานกับโมเบียสมาโดยตลอด
She's part of Mobius. This is ridiculous.
บ้าบอจริง
Gonna have to duck. Don't blow your back.
โอเคต้องก้มนะ
This isn't the time, Torres.
อย่าให้หลังหักล่ะ เฮ้ยอย่า เล่นมุกนะโทเลส
You know, you should be proud of your wife.
จริงๆควรภูมิใจในเมีย
She's compelling. She recruited me for this plan.
คุณหน่อยนะเมียคุณนี่ใจสู้มากเลยอะ
I don't understand.
เธอ
Why would she join them?
ให้ฉันมาร่วมกับแผนนี้ด้วยไม่เข้าใจ เลย
She found out they had Lily, and knew the only way to take them down was from the inside.
ทำไมเธอถึง มาร่วมกับพวกมันเนี่ย ก็หลังจากที่ รู้ว่าพวกเขาจับลิลลี่ไป ทางเดียวที่จัดการกับพวกมันได้คือจัดการจากภายในแหละก็เลย
So she joined up and waited for the right moment.
เข้าร่วมกับพวกมันไง
All these years.
ตลอดหลายปี ที่ผ่านมานี้
That's where she was.
นั่นแหละที่ที่เธออยู่สินะเนี่ยให้ตาย สิ
Damn it.
มีหลาย อย่างที่มากเกินที่จะรับไหวเนี่ย
This is a lot to take in.
I'm sure it is, but
ก็ว่างั้น
let's not lose focus.
แต่ว่าอย่าเพิ่งเสียโฟกัสตอนนี้ล่ะ
We've got to get over this.
เราต้องขึ้นไปบนนั้นช่วยหน่อยได้ไหม
Can you help me?
Yeah, of course.
ได้เลย
Ready?
พร้อมนะ
Hold on, I've got you.
ผมรับคุณไม่ได้นะ
Yeah, I'm fine.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Hey,
เฮ้ย
you just gonna forget about me?
นี่ลืมเรื่องผมเปล่าเนี่ย
What? You thought I'd leave you hanging like that?
อะไร คิดเหรอว่าฉันจะปล่อยให้คุณรอเกอร์อย่างเงี้ย
<sighs> You're a part of the plan now.
คุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนแล้วนะ
The plan.
แผนเหรอ
Right.
นั่นสินะ
Who else was involved in this little mutiny?
แล้วมี ใครร่วมแผนอุดมการณ์นี่อีกอะ
Just four of us. Me, Kidman, Myra, and
สี่คนอะคิดแมนไม ล่าทีโอดอร์เดี๋ยวทีโอดอร์ไอ้หมายถึงไอ้นั่นเหรอทีโอดอร์หลวงพ่อทีโอดอร์เหรอ
Theodore. Father Theodore?
Father Theodore?
หลวงพ่อทีโอด อร์เหรอ
I just call him Theodore Wallace.
ฉันแค่เรียกเขาว่าที โอดอร์วอลเลสน่ะ
You know him?
รู้จักเขาเหรอเจอกันละ
We've met. But he doesn't want to save Lily.
แต่เหมือน เขาไม่ได้อยากช่วยลิลลี่นะ
He wants her for himself.
อยากเก็บไว้ กับตัวมากกว่า
Tried to talk me into hunting down Myra, too.
บอกให้ผม จัดการไมล่าด้วย
He's the one who screwed everything up.
เขานั่นแหละที่เป็นคนทำลายทุกอย่างเนี่ย
How is this whole thing supposed to go?
แล้วแผนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย
Once Myra and Theodore got Lily,
หลังไม ล่ากับทีโอดอ
Theodore and I would go get her out while Myra stayed behind to take care of Locust.
ร์ได้ลิลลี่ก็ทีโอดอร์ ฉัน จะพาเธอออกไปในขณะที่ไมล่าอยู่ นี่
Kidman stayed outside and make sure we got out of STEM safely.
แล้ว คิดแมนก็จะอยู่ข้างนอกนี่ให้ แน่ใจว่าเราออกจากสเต็มให้ได้
Shit, it was supposed to be easy.
ให้ตายสิ แผนนี้ควรจะเป็นไปด้วยดีง่ายๆสิไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกนะเอ้ยอะไรวะนั่น
Nothing's ever easy.
Oh no.
อุ้ยแย่ละ
What is it?
ไอ้ตรงนี้ผมมีปัญหาหน่อยนะ
Shh.
อะไรเหรอ
Shit. We got trouble.
เงียบนะ
Look.
เวทเอ้ยเดี๋ยวมีปัญหาดูดิไหนอะมีไม่มีอะไรสูบทำไมตามมาสิอะไรอะโอ้โหตัวอะไรอะโอ้โหอุ้ยโอ้โหปืนไฟด้วยตัวอีหยังอันนั่นนะใส่ชุดเหมือนบาทหลวงแต่หน้ากากนี่นะมองเห็นแล้วนั่นน่ะ
So much for your safe house.
I wouldn't put my safe house in the open like that.
Safe house ไงเนี่ย safe house คุณเป็นไงบ้างเนี่ย บ้าใครจะปล่อย safe house อย่างนั้นเราไม่ใช่
Gotta get past those things to get there.
ทั้งหน่อยมี
You see that red banner behind that building?
แต่ต้องผ่านพวกนั้น ไปนะ เนี่ยเห็นไอ้
Yeah.
The hatch to my safe house is under it.
ผ้าแดง ตรงนั้นว่ะ นั่นแหละ safe house อยู่ข้างใต้นั่นโอเคเดี๋ยวผมดูเองนะ
Okay. I'll take the lead. Stay low and keep behind me.
ก้มหน้าต่างไว้แล้ว อยู่หลังผมไว้ล่ะ
Right, but listen, I've seen these things before.
เฮ้ยฟัง ให้ดีนะ ฉันเคยเห็นเจ้าพวกนี้มา ก่อนนะ
Don't get near them while they're on fire.
อย่าเพิ่งเข้าใกล้พวกมันตอนที่พวกมันยังติดไฟนะ โอเค ใครจะเปิด
Well, <laughs> that's one way to do it.
โอเค
I was maybe expecting a little bit more stealth.
ก็มีเพียงแค่ ทางเดียวนะ เอาจริงๆอยาก stealth มากกว่าเนี่ย <laughs> ช่วยไม่ได้ดิของไม่พอมันต้องเดิน เดินแบบตรงๆมันเนี่ยเดินผ่านมันเลย
There's no place like home.
มันมีที่ไหนเหมือน บ้านละ
Safe house runs a close second. Listen, don't freak out at the amount of explosives I got in here.
เห็นระเบิดขนาดแล้ว
They're as safe as cookie dough.
อย่าเพิ่งตกใจกันนะ
At least until I arm them.
ถือซะว่าเป็นคุกกี้กันนะจนกว่าฉันจะเปิดมันนะ โหซีโฟ กับปืน
So what are we gonna do about Theodore?
ขอได้ไหม แล้วเทียวดอร์นี่ทำไง เดีย
I don't know.
ไม่รู้สิเขาดูเพี้ยนๆนะ
He's insane. His hideout looks like an Inquisitor's dream home.
ที่ซ่อนเขา ดูเหมือนแบบ
I should be relieved that Myra has Lily instead of him, but...
ควิสเตอร์ อะไรนั่นเลย ผมก็ดีใจเหมือนกันนะที่ไมล่าได้ตัวลิลลี่แทนเขาอะอะไร
What? Myra has Lily?
Yeah,
นะไมล่าได้ ลิลลี่เหรอใช่แต่
but I'm not sure that's good news.
ไม่คิดว่าเป็นข่าวดีเท่าไหร่นะเธอดูเปลี่ยนไป
She's changed.
มากเลยอะ
This place seems to have affected her.
ผมว่าที่เนี่ย ส่งผลกระทบต่อ เธอ
She's hiding, trying to protect Lily from Theodore,
เธอกำลัง ซ่อนอยู่ปกป้องลิลลี่จากทีโอดอ ร์
and he'll tear this place apart to find them.
แล้ว เขาคงฉีกกระชากทุกที่เพื่อตามหาลิลลี่
If I can stop him,
แน่
maybe Myra will come to her senses and we can get Lily out of here.
ถ้า ผมหยุดเขาไม่ได้ก็ บางทีไมล่า อาจจะได้สติมา
So the plan is to take out Theodore.
งั้นแผนคือจัดการทีโอดอร์เหรอ
Yeah, but I have to find him first.
ใช่แต่ผมต้องตามหาเขาให้ เจอก่อน
How are you gonna do that?
แล้วทำไงอะ
O'Neill helped me before.
โอเนียลเคยช่วยผมก่อนเดี๋ยวผมติดต่อเขา
I'll call him,
เอง
but I better give Kidman an update first.
แต่ควรติดต่อคิดแมนก่อน
Right. But be careful what you say over that thing.
ใช่แต่ว่า พูดไประ วังหน่อยนะ
She's probably in the control room with that lizard hovering over her.
เธอ คงอยู่ในห้อง control room กับพวกจิ้งเหลนนั่นนะ <laughs> ไม่รู้จะแปลไง ปชิงปสี
Sebastian?
เซบาสเตียนเห รอ
Where have you been? Did you find Stefano?
คุณอยู่ไหนอะโอ้โหเสียงใสเลย นะ <laughs> เสียงดูกระดิกกระไดนะ
I did more than that. I eliminated him.
ผมจัดการสเตฟาน โนแล้วแล้ว
She slipped through my fingers again.
ลิลลี่อ่ะ เธอ ฆ่ากับผมอีกแล้วเสียใจด้วยนะ และมี เบาะแสไหม
The good news is that I've been in contact with Agent Torres.
ข่าวดีก็ คือ ผมติดต่อกับเจ้าที่โทเรสแล้ว
Her intel has been invaluable.
แล้วข้อมูลของเธอก็ได้รับรู้ด้วยอ๋อนั่นก็เป็นข่าวดีสิ แล้ว ข่าวร้ายอ่ะ
The bad news is there's someone more powerful than Stefano who wants to take this place over.
ข่าวร้ายคือมีคน ที่มี พลังมากกว่า สเตฟานโนและต้องการจะยึด ที่นี่
And he needs Lily to do that.
เขาต้องการลิลลี่เพื่อทำอย่าง นั้น
Torres told me you know him too.
โทเรสเล่าเรื่อง
He's a real smooth talker.
บอกว่าคุณรู้จักเขาด้วย
I think I know who you're talking about.
อ๋อ รู้แล้วพูดถึงใครอ่ะ
Room. That might help.
ฉันส่งข้อมูลไปที่ห้องคุณแล้วอาจจะช่วยก็ได้
Here for you.
ติดต่อไว้ นะรู้นะ
I know.
ฉัน อยู่ช่วยคุณเสมอผมรู้
I trust you, Kidman.
ผมเชื่อใจคุณนะคิดแมน
Okay.
โอเค
Time to get down to business.
เดี๋ยวเวลา
O'Neill,
โอเนลเซบาสเตียนนะตอบกลับด้วย
Sebastian, come in.
อ้าวเว้ย
Huh.
เอ๊ะ แปลกแฮะ
Something's wrong.
งั้นรอไปหา เจ้าตัวเขาเลยดีกว่า
I gotta try and find him. You should stay here and get your explosives and weapons ready.
คุณอยู่ นี่กันนะ เตรียม ระเบิดให้พร้อมกับ
I'll need your help once I locate Theodore.
กระสุนด้วย
Is there a way into the Marrow from here?
ผมต้องการให้ คุณช่วยนะพอเจอเทียวดอน ละมีทางไหนเป็น
Yeah, there's a Mobius computer in that room.
แมโร่ไหม มีสิ
It'll take you to exit 72.
Great.
ไป ที่ทางออก 72โอเค
I'll call you when I'm ready. Hang tough, Torres.
ผมจะโทรหาคุณ เมื่อผมพร้อมนะ
Got it. Good luck, Sebastian.
เข้าใจละโชคดีนะเซบาสเตียนปะโถยนึกว่าปืน เอ้าถนนแข็งโง่ของดีเหมือนกันเนี่ย โอเคนะผมก็ขอตัดจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนผมไว้เจอกันใน part หน้าผมบ๊ายบาย